วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ นางจีรนุชแสงแดงชาติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางพึ่ง พร้อมเจ้าหน้าที่และอสมตำบลบางพึ่งจัดทำบุญวันขึ้นปีใหม่ไทยในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยได้นิมนต์พระสงฆ์จากวัดไพชยนต์และวัดกลางจำนวน เก้า รูปเจริญพระพุทธมนต์ถวายภัตตาหารเพลพร้อมจัดพิธีสงน้ำพระพุทธรูปรดน้ำขอพรผู้สูงอายุ ครั้งนี้มีนายอรุณการไม้เกต อดีตนายกเทศมนตรีเมืองลัดหลวงเข้าร่วมทำบุญ พร้อมรดน้ำขอพรกับผู้สูงอายุอีกด้วย บรรยากาศเต็มไปด้วยความสุขสดชื่นและรอยยิ้ม ที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลบางพึ่ง อำเภอพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการ Street news ทีมข่าวภูมิภาค
คัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อัคเคกาเมจรูเปคิริสิขระตเต จันตริเควิมาเน ทีเประเทจะคาเมตรุวนาคาเมเคหวาตุมหิเขเต ภุมาจายันตุเทวาชลทลวิสเมยขคันธคนาคา ติทันตาสันติเกยังมุเนวาราวาจนังสาทวุเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโรอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโร อายัมพทันตา
สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัมมา สัมมิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
วกาลสเตเชนวิลโมตมาปฏิโรปเทสวาโสจะปวเพ
ธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหติปาปามาจปานาจะสัง
กามิโนโคตมสาติโหตุขีนาปุรานังกวังกาติสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวัสมิงเตเขนเวชาอวิรุณทิชันธาเนพันติเทรายถายัมปะเทโกอิทัมปิสังเครัตนังปเนตังเอ
เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ญาติผู้ล่วงลับทั้งหลาย เทวดาที่ปกป้องข้าพเจ้าทั้งหลาย เจ้าของที่เจ้าของทาง ปู่ย่าตายาย จงมาร่วมอนุโมทนาบุญและรับบุญกุศลนี้ด้วยเถิด
สา เอามาช่วยกันประเคนจับ
ถูก
ถอยหลังครับแล้วครับกดน้ำครับ
วหาปุราปริปุเรนติสาครัง ชิตังปัจจิตังตุมตุสัพเพปุ วันวันตรายโยสุขีเท คายุโกภวะอภิวาทนาเส เรสเนจา โพธิยาโพเนสัพยานังนันทิวัตชยมังคะเลอปราชิตปันลังเกเสียเสียปัทวิโภคะเลอภิเสเกสาปพุทธ
ลุงเสมก็ไม่มาส่วนใหญ่เลขแปดวันนี้ ค่ะก็ในโอกาสนี้นะคะก็ได้ถึงถ้าจำอายุกันไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้ อ่าหลังจากนี้นะคะขอเรียนเชิญทุกทุกท่านนะคะร่วมรดน้ำนะคะต่อจากท่านอรุณการได้เลยนะคะเดี๋ยว อ่าลำไปเลยนะคะลำไปรดน้ำใครว่างๆนะคะข้อเข่ายังดีนะคะรดน้ำเสร็จแล้ว พร้อมไหมคะพร้อมนะคะหนึ่งสองสามเฮ้